ติดเดี๋ยวพ่อทำให้
อะไรเดียวเหรอ
อ๋อเหรอเดี๋ยวเหรอ ใช่สิ
สะดุ้งเลย
เอา
ติดสิ ติดไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะก็พี่อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เหม็นพลาสติกแหละ ว้าวดับอีกแล้วติดโอ้โหไม่ทันเลยเหยียบเลย ดีนะใส่รองเท้านี่โอ้โห โต้วิ่งหนีไปไหนไม่รู้ ใช่ให้กับ สวัสดีครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง
อมยิ้มเฮฮาฮา
อมยิ้มเฮฮาใช่แล้ววันนี้เราก็จะมา
ดูดหู
ใช่ฉลองปีใหม่ใช่ไหมฉลองปีใหม่เราซื้อไอ้นี่มาไหนติดโชว์ให้เพื่อนดูสิ
นี่
โอ้โหเต็มเลยนี่มีพลุมีโอ้โหดูนี่
มีกระเทียม
นี่กระเทียมมีลูกข่าง
ใช
โอ่้ก็ เป็นช่วงปีใหม่นะแล้วไปไหนไม่ได้ก็ต้องมาเนี่ยแหละจุดแถวบ้านใช่ไหมโต้ จุดแถวบ้านเพราะว่า
ตู
โควิดมันก็จะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าเราจุดพลุไงมันจะได้เห็นว่า
จุดคุ้มมา
มันสวยเฮ้ยแม่เปิดไฟให้ด้วยดูสิ
เย้
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณครับแม่ <laughs> เดี๋ยวมาจุดพลุดีกว่า
มาไว้ก่อน
โต้ยังไม่เคยเล่นเลยใช่ไหม
ไป
นี่ครั้งแรกเลยนะ ติดครั้งแรกใช่ไหม ติดครั้งแรกใช่ไหม จุดพลุเฮ้ยอย่าแกะดิอย่าแกะอย่าแกะโอ้โหแกะไม่ได้
แกะอะไรเหรอ
แกะไม่ได้แกะไม่ได้นี่เดี๋ยวพ่อทำเอง
ต้องทำเองเหรอ
เด็กๆก็ต้องระวังนะครับระวังพวกพลุฟืนไฟไงครับมันเป็นไฟ เราก็ต้องไปเล่นในที่โล่งแจ้งหน่อย
ทำไม
เนี่ยมาเดี๋ยวพ่อจุดให้ดูมาไปติดหลบนะหลบนะโต้อยู่ไหนโอ้ไปหลบอยู่นู่นเลยเหรอ โอ้โหหลบสักไกลเลย <laughs> เดี๋ยวพ่อตั้งพลุก่อนตั้งพลุ
ถอดรองเท้าก่อน ดูสิ
ดูสิดูสิไปดูไปดูไปดูตรงแม่นั่น
มาดูตรงโต๊ะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย ไปแล้ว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  ขึ้นไหมอุ้ย อุ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดลบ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  เฮ้ย
หมด
หมดเลยหมดแล้ว ว้าวนี่ไงเอ้า
อ้าวตัวไปไหนเหรอ
เราเล่นได้เล่นได้ไม่เป็นไรจับได้นี่เห็นไหมอู้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นไฟสวยเนี่ยติดจะให้จับไหมอ่ะจับพ่อให้จับ จับตรงนี้จับตรงไม้นี่ เย่ให้แม่ดูสิ เอ้ยไม่ต้องเขย่าไม่ต้องเขย่า
ไม่ยอมมาโดนหน้าฉัน
โอ้โห มาดิมาดิ
ร้อน
<laughs> ร้อนร้อนเหรอ <laughs> เฮ้ยดับเลย ดับดับ
ขึ้นป่า
อันนี้ เอามาโต้เอาถือดิถือได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้ถือติด
แม่เป็นไหม
ติดถอยสิติดถอยก่อน
กลัว หาเหรอกลัว
ถอยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
กลัวกลัวกลัวข้างหลังก่อน
โต้มันจะจิ้มตาพ่อน อยู่ข้างหลังใช่หลบอยู่ข้างหลังก่อน เดี๋ยวพ่อจุดให้โต้อย่าปล่อยนะกำแน่นๆ
ติดถอยดิ
โอ้โหลมโคตรแรงเลย นะ โอ้ลมแรงมากเลย
เราก่อน
โอ้ ยิ่งจุดไฟลมยิ่งมา
เอ๊ะไม่ก็ไอ้กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก
กลัวแหละโตดูนี่พ่อจุดแล้ว
เดี๋ยวอย่าทำ
แม่คะแม่คะ
ครับลูก
ตา
เออจิ้มตาทำไมล่ะ
ให้ได้จิ้มตา
อืม
จิ้มตาหนูนี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจับไว้เอาพ่อช่วยจับมือไว้
ต้องสุดสองรอบใช่ไหม
มันไม่ติดนี่
เจ๊อยากเข้าไป น้องอยากเข้าไป
ลมยิ่ง
โอ้ยลมมันแรงจริงว่ะ
โอ้โหลมแรงมากเลย
ลมแรงจนแบบจุดไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โหเสื้อพี่โตปิวเลย
อุ้ยลมแรงจริงนะ
ไม่มีใครเลยอ่ะ
โอ้
ใช่สิ เฮ้ย
ไม่มีใคร
พ่อยืน
ไม่มีใครอ่ะ
ลมมันแรงจัดพ่อ ต้องยืนบัง บังลมแล้วกัน
เต๊เต๊ออกมา
ไม่ได้ติดออกมาติดถอยออกมาสิ อย่าเข้าไป
มาเหรอ
ถอยเหรอ ถอยสิ
เย่ติดแล้วนี่ติดแล้วถือไว้เฉยนี่เย่เป็นไง สวยไหม
<laughs> ทำไมหน้าโตดูไม่มีความสุขเลย
ติดอย่าเข้าใกล้ดิ
เต๊
<laughs> จะเข้าไปใกล้ทำไมนี่นะดูเฉยๆดูพี่โต้เล่น เฮ้ยก็กลัวไหม
หน้าโตดูไม่มีความสุขเลย
กลัวเหรอ <laughs> จะหมดแล้วดูดิอุ้ยมันเปลี่ยนสีนะเนี่ย มันเปลี่ยนสีได้นะ มันเป็นสีอื่นด้วยเอาหมดแล้ว
ร้อนเหมือนเมื่อวาน
นี่ อันนี้แหละ ว้าวว้าวโอ้โห โอ้ โห อ้าว มีแค่นี้เองยายโอ้โหไม่ทันเลยติดโอ้โห
โหดจังวะ
ทำไมพี่เป็นคนโหดอย่างนี้ล่ะครับ เป็นซอมบี้ไม่มีกระดูกทำยังไง โอ้โหโอ้โหนี่เดินแบบไม่มีกระดูกเหรอ เฮ้ยน่ากลัวจัง เฮ้ยมันคนเมาแล้วเนี่ยเราก็จบกันเพียงแต่เท่านี้นะครับสำหรับการจุด
นี่ไงนี่ไง
ชุพลุไฟโอเค อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เล่นต่อ ทีหลังแล้วกันแค่นี้ก่อนละเพราะว่าเด็กยุ่งมากยังไงถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานมาจุดพลุไฟก็ต้องระวังฟืนไฟหน่อยนะครับ ใช่ไหมโต้ มันน่ากลัวนะไฟเผื่อไฟไหม้บ้านใคร ยังไงก็ สวัสดี ปีใหม่ด้วยนะครับผมปี 2021 ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
สวัสดีค่ะ
ให้กับ ช่องอมยิ้มเฮฮาด้วยนะครับผม ไปละติ๊ดสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย